สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ และ FC ผู้ติดตาม ช่อง โคกอีเจิง SS ทุกท่านนะครับ ช่วงดึกวันนี้นะครับ ผมก็มีเมนูของหวานนะครับ จะมานำเสนอนะครับ ก็จะเป็น พุทรานะครับ วันนี้ก็ จะมานำเสนอเมนู ของหวานนะเรียกว่าของหวานก็แล้วกันนะครับ ของหวานพุทรานะครับจะเป็นพุทราแบบไหนก็ ติดตามชม ให้จบด้วยนะครับ นับแรกเราก็ล้างพุทรามาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการ ปอกพุทรานะครับ อันนี้ผมไม่มีเขียงนะครับวันนี้ ก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ จัดไปว่าเมนูของหวานวันนี้นะครับเด็ดนะครับ ใครที่ยังไม่เคยกินนะครับต้องลองนะครับ สุดจัดนะครับ เมนูของเราวันนี้ของหวานสุดจัดนะครับ บางคนที่ยังไม่เคยกินนะครับแต่บางคนที่เคยกินก็ ไม่ว่ากันนะครับ อันนี้เราก็ เสร็จแล้วนะครับ หั่น พุทราเสร็จแล้วนะครับ แต่พุทราพันธุ์นี้ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์ไหนนะครับ เมื่อเราหั่นเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมา เทนมข้นกันเลยนะครับ ไม่บอกตรานะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้นะครับ จากนั้นก็เทนะครับ จากนั้นนะครับก็เอา นมข้นนะครับ ก็ราดข้างหน้านะครับ ทำเหมือนผักชีโรยหน้านะครับ ก็ราดหน้านะครับ อยากเอาประมาณไหนนะครับ อยากเอาเท่าไหร่ก็อันนี้ก็อยู่ที่ ความอยากนะครับ ว่าใครอยากจะสุดแบบไหนนะครับ ผมก็จะเอาประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ถือว่าหวานมากนะครับก็กำลังชุ่มฉ่ำกำลังชุ่มฉ่ำนะครับ วันนี้นะครับเจ๊จะ มานำเสนอนะครับของหวานนะครับสุดจัดผมบอกเลยนะครับวันนี้นะครับสุดจัดเลยนะครับ ใครที่ยังไม่เคยกินนะครับต้องลองนะครับ ไม่งั้นจะไม่รู้รสชาติเลยนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับหอมมากเลยนะครับ หอมมากเลยนะครับน่ากินนะครับ เย้ายวนใจมากเลยครับ จากนั้นก็จะทำการนะครับรับประทานนะครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการรับประทานนะครับ โอ้ย หอมมากเลยนะครับ กลมกล่อมมากเลยนะครับ บอกเลยนะครับใครยังที่ไม่เคยกินนะครับสุดจัดเลยนะครับวันนี้นะครับก่อนนอนนะครับพรุ่งนี้ก็ไปทำงานนะครับ วันนี้ก็จัดเต็มที่เลยนะครับ โห ใครที่ยังไม่เคยลองนะครับต้องลองนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่าน และ FC ทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ